สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ กับบริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับคลิปนี้นะครับน้องสนมีรถเข้ามาใหม่นะครับ มาแนะนำลูกค้านะครับจะเป็นเจ้านี้เลยนะครับ เป็น โตโยต้ายาริส นะครับตัว J นะครับปี สองพันเก้า นะครับคันนี้ราคาดีมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งค่างวดประมาณ สี่พัน นะครับฟรีดาวน์แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นสีดำนะครับคันนี้พร้อมล้อแม็กจัดทรงมาให้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ายางใหม่ล้อใหม่นะครับอ่ารถเดิมๆนะครับอ่ะมาเริ่มอ่ากันจากด้านหน้าเลยนะครับอ่าด้านหน้านะครับคันนี้จะเป็นเดิมๆเลยนะครับไฟหน้าเดิมๆแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับคันนี้ยังเป็นทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนเดิมอยู่นะครับระยองนะครับแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆจะเป็นด้านข้างนะครับในส่วนของล้อนะครับตัวนี้เราจะเป็นเราจะเปลี่ยนเป็นยางมิชลินนะครับล้อแม็กนะครับดำเงานะครับเป็นขอบสิบห้านะครับอ่าคันนี้เราเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้เลยนะครับใหม่ๆครบเซตเลยนะครับด้านข้างก็สวยนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับรถเดิมๆนะครับเหมาะกับใช้งานหน้าฝนนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถค่างวดไม่แพงนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับอ่าในส่วนของด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายเดิมๆมาจากตัวรถมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้จะเป็นตัวห้าประตูนะครับด้านหลังสามารถเปิดได้นะครับอ่าเปิดท้ายได้นะครับใส่ของอุปกรณ์ได้อเนกประสงค์เลยนะครับในส่วนของห้องโดยสารนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าสวยมากแล้วก็ใหม่มากนะครับโทนสีจะเป็นโทนสีดำนะครับสีดำแล้วก็เบาะสีดำนะครับในส่วนของพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงก็สามารถฟังฟังก์ชันนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับก็จะเป็นปรับได้สี่ระดับนะครับเป็นแบบปรับแมนนวลนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับรถไมล์น้อยนะครับในส่วนของเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับในด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังในส่วนของผู้โดยสารด้านท้ายก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันด้วยนะครับในส่วนห้องโดยสารด้านท้ายนะครับก็ดูกว้างนะครับนั่งสบายนะครับสามารถได้นั่งได้ถึงสามคนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับก็สามารถปรับขึ้นลงในปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เบาะนะครับเบาะตรงนี้สามารถปรับพับได้นะครับกรณีว่าเราไม่มีผู้โดยสารในส่วนของด้านหลังนะครับเราสามารถพับแล้วก็ใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับถือว่ากว้างเลยนะครับอเนกประสงค์เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับออย่างที่แจ้งนะครับคันนี้จะเป็นเจ้ายาริสนะครับตัว J คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับเป็นเครื่องอีโคคาร์ประหยัดพลังงานนะครับห้องเครื่องเนี่ยโดยรวมถือว่ายังใหม่นะครับเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็ รถไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยน้ำท่วมเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะครับ โตโยต้ายาริสตัว J ปี สองพันเก้า นะครับราคานะครับเปิดมาเลยนะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับค่างวดนะครับตลอดสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผ่อนสบายๆนะครับสบายกระเป๋านะครับอ่าสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะครับส่วนลูกค้านะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์น้องสนได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะครับ สี่หนึ่งสอง สี่ห้าหกศูนย์ นะครับน้องสนยินดีนะครับรับโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับและก็นะครับทางเต็นท์เราบริษัทเรานะครับมีบริการนะครับฝากทำสัญญานะครับทั่วประเทศนะครับนอกพื้นที่ในพื้นที่นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เราก็จะมีบริการนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบนะครับเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับตัวนี้เราไม่คิดค่าบริการนะครับฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับน้องสนแล้วก็ทีมงานบริษัท SOMYONG CARCENTER ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคันไหนนั้นเดี๋ยวน้องสนหยิบให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้น้องสนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ